กิ่งเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละสี สวยไหมคะ วันนี้นะคะ เหมียวก็จะมาโชว์ดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านนะคะ พอดีเหมียวเพิ่งจะหัดปลูกนะคะ ก็เลยอยากมาให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูว่ากิ่งเดียวกันนะคะ กิ่งเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละสี เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ คือตอนซื้อมาจะซื้อมาคนละ คนละต้นกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่ายังไงเขาผสมอยู่ เขาผสมรวมกันเป็นกิ่งเดียวกันนะคะ ทุกคนดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ สี สีสวยมากเลยนะคะ เนี่ยเหมียวเพิ่งจะหัดปลูกนะคะ เดี๋ยวยังไงเหมียวจะทำคลิปวิดีโอขั้นตอนการปลูกแล้วก็สีต่างๆของดอกคุณนายตื่นสายมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสวยๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน คือที่บ้านเนื้อที่ไม่เยอะนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ เดี๋ยวจะลอง จะลองปลูกเยอะๆดูนะคะ เดี๋ยวจะลองซื้อกระถางมานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่บ้านก็จะเป็นปูนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ดอกเขาก็เริ่มจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะนำหลายๆพันธุ์มาให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อเช้านี้นะคะ ปักชำใหม่เมื่อเช้านี้นะคะทุกคน ค่ะ ชอบคู่นี้มากเลยอ่ะ คือเขาแบบคนละสีคนละพันธุ์คนละแบบเลยนะคะ แต่ว่าเขาอยู่กิ่งเดียวกันอ่ะทุกคน เดี๋ยวเหมียวจะลองเอากิ่งนี้ไปปักชำดูนะคะ ว่าเขาจะออกมาแบบกิ่งคนละสีแบบนี้อีกไหมนะคะสีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ยังไม่รู้ว่าเขาชื่อพันธุ์อะไรนะคะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาแจกความสดชื่นกับดอกคุณนายตื่นสายทุกเช้าให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ก็เพิ่งทยอยเริ่มเพาะพันธุ์ปลูกนะคะ